วันนี้มาเที่ยวทะเลหาดบ้านกูด มากันเพื่อน
บ้านตัวเอง
มากับเพื่อนๆนี่แม่ดาวบ๊ายบาย นาเรนบ๊ายบาย นี่ ตัวเล็ก โอ้ วาวาหายไปไหน วาวา
อะไรเนี่ยทำเสือกระโดดเหรอ
เห็นไหม ตามไป ติดตามสถานการณ์ติดตามสถานการณ์ นี่มาเที่ยวกันที่ไหนเอ่ย
อะไรวะบ้านกูด
เขาเรียกที่ไหนเนี่ยอะไรวะ
คีรีวารีค่ะ
คีรีบรีอีแรดมาก นี่ค่ะมาถ่ายถูกคนแล้วค่ะ
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะชายหาดไม่ค่อยเงียบสงบเลยค่ะ
เพราะว่าเจอ
เพราะว่ามีนี่แหละค่ะ
พวกเราแค่4 คน 6 8 คนเท่านั้นค่ะ ก็กลายเป็นหาดที่คลุกครื้นไปเลยนะคะเดี๋ยว
โตโยต้าพิมพ์มา40คนเสียงยังดังไม่เท่า4คนเลยค่ะ
นี่สิทิป ค่ะไหนไหนคะทิป
ทิปโตโยต้า
เดี๋ยววันนี้คืนนี้เราจะมาแจม
40คนกูไม่ได้ 40คนกูยังไม่ได้เสียงเขาสักคนเลยกูได้ยินเสียงแค่4-5คนตอนนี้
เดี๋ยวเราจะมาแจมนะคะ ตรงนี้คืนนี้เลยค่ะนี่ เพราะเราไม่มีอะไรกินกันเราต้องหาอะไรกินกัน
เราไม่ต้องหาข้าวฟรีกินนะคะ
ใช่ค่ะมาค่ะ
แอมสนใจลูกมึงมั้งอะไรอะ
ติดตาม ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขากำลังมากันนะเม นี่ ลองหาแล้วดูดิเฮ้ยเราลงน้ำบอย อีดังแรด โอ้ยเฮ้ยจับดิจับขึ้น ดูลูกกูจมน้ำ
หยุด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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มปะเค็มปะเค็มปะ
เย็น เค็ม
เค็มปะ มาเดินมาเดินมาเดินมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดินมาเดินมาตกใจ
โอ้ นู่นเขาธงชัยอยู่ฝั่งนู้น
แกล้งลูกค่ะเนี่ย
นี้กันนะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่ค่ะ
นี่เขาจะถ่ายมามี